วันนี้เรามีปฏิบัติการนะ ตามหา Waffle หมาคอร์กี้ในฝันที่ตามหามา สี่ ปีแล้วยังไม่ได้สักทีหนึ่ง ปฏิบัติการนี้จะชื่อว่า Finding Waffle นะ วันนี้เราจะไปเยี่ยมฟาร์มหมาคอร์กี้กันไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ฟาร์ม ได้ทำการจองไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็วันนี้เราก็จะไปเยี่ยม Waffle นี่ก็จะไปรับ Waffle แล้วนะ ตอนนี้ก็เตรียมของไว้ แผ่นกันลื่น มีคอกเรียบร้อย แล้วก็ ไปซื้อชามมาใหม่ด้วย นี่ แพงๆ ปรับระดับ